ผลงานเพลงสุดท้ายเมื่อกี้ในชื่อเพลงกุมภกรรณทดน้ำเอ๊ะทำไมกุมภกรรณไปทดน้ำอยู่ที่พระบาทสระบุรีนะ <laughs> มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องเล่า <laughs> หรือเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะบางทีเราก็ฟังเพลงไว้ก็งงนะ งงเหมือนกัน บางคนก็ฟังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ร้องร้องตามได้นะครับกุมภกรรณทดน้ำที่พระบาทน้ำใสไหลสาดเนี่ยร้องได้ร้องคอได้แต่ก็ไม่เข้าใจ ใช่ไหมครับ บางคนเข้าใจนะเคยฟัง ใช่ไหมครับ เราเรียนหนังสือสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนนี่ เรียนโรงเรียนสาราวัดนะ ผมเนี่ยผมก็ทันโรงเรียนสาราวัดนะครับเคย เรียนโรงเรียนสาราวัดอยู่ป สี่ ใช่ไหมครับมีครูอยู่สองคน นะ ครูสองคนครับนักเรียนก็มีสี่ห้องฮะ โรงเรียนสาราวัดเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีไม้กั้นนะครับมันมันไม่ได้กั้นห้องมันปล่อยโล่งไปหมดเลย เวลาสอนเนี่ยโอ้ดังกัน เต็มไปหมดนะครับนะทั้งป หนึ่งป สองป สามป สี่ นะ ตอนเข้าเรียนป สี่ เนี่ยเนาะ บทอาขยาน บทอาขยานมันมีบทอาขยานของอย่างเช่นพระยาพิเภกนี่นะครับ ในรามเกียรติ์นะเราจะท่องบทอาขยานใช่ไหม ถ้าเป็น วิชาภาษาไทยนี่พลายแก้วครับเราจะท่องบทอาขยานพลายแก้วเรื่องขุนช้างขุนแผนนะใช่ไหม จะอะไรจะกล่าวถึงพลายแก้วแววไว จะกล่าวถึงพลายแก้วแววไว เมื่อบิดาบรรลัยแม่พาน บรรลัยแม่พานี้ไปอาศัยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีกับนางทองประศรีผู้มารดาเนี่ยอยู่มาจนเย่าเจริญวัยอายุนั้นได้ถึงสิบห้าไม่วายนึกถึงพ่อที่มรณาแต่ก็นึกตึกตามากว่าปีอยากจะเป็นทหารชาญชัยให้เหมือนพ่อคุณไกรที่เป็นผีจึงอ่อนวอนมารดาได้ปราณี เนี่ย เราท่องได้เลยนะนะครับท่องได้บางคนไม่ลืมนะ <laughs> บางคนไม่ลืม แล้วก็ในเรื่องรามเกียรติ์เราก็จะท่องบทอาขยานเกี่ยวกับ พญาพิเภกนี่นะนะครับบัดนั้นพญาพิเภกยักษ์ศรีเนี่ย บัดนั้นพญาพิเภกยักษ์ศรีเห็นพระองค์ทรงโศกโศกีอาสุรีกราบลงอาสุรีหมายถึงยักษ์นะครับ อสุรีกราบลงกับบาทาทูลว่าพระลักษณ์สุริยวงศ์ยังไม่ปรงชีวังสังขาอันโมขศักดิ์อสุราพรหมาประสิทธิ์ประสาทไว้ทรงอานุภาพฤทธรุตต้องใครจะฉุดนั่นไม่ไหวแต่มียาชื่อหอกชัย ให้ไว้สำหรับแก่กันนะ ก็เป็นเอ่อเป็นบทอาขยานนะครับ คำว่าในในบทบทอาขยานเนี่ยมันจะมีพระลักษณ์ที่ถูกหอกนะ ถูกหอกโมกขศักดิ์ หอกโมกขศักดิ์หอกโมกขศักดิ์ในคนที่เป็นเจ้าของนะ คนที่เป็นเจ้าของหรือว่ามีอาวุธประจำกายก็คือกุมภกันนี่นะครับ คำว่ากุมภกันตัวนี้เนี่ยกันนี้มันแปลว่าหูใช่ไหม กุมภะนี่แปลว่าแปลว่าหม้อนะรวมความแล้วก็หมายถึงว่า หู หูที่ ที่แขวนด้วยหม้อใช่ไหมครับหม้อใบบักใหญ่เลยนะ อ่าคือกุมภกันเนี่ยเขามีโอมีลำตัวนะ มีลำตัวสูงใหญ่นะครับโอ้ใหญ่มากเลย นะครับแล้วก็มี อาวุธร้ายประจำกายก็คือหอกโมกขศักดิ์ไง นะที่เขา ทิ้งหอกไปแล้วหอกแล้วไปปักที่อกของพระลักษณ์ใช่ไหมครับ ปักอก ของพระลักษณ์ก็โอ้พระรามก็ต้องหา หา มือดีนะครับที่จะช่วยเอาหอกโมกขศักดิ์ออกให้ จากอกของพระลักษณ์ครับ นะก็ยากถึงหนุมานนะครับหนุมานชาญสมรเนี่ย นะฮะพระยาพิเภกก็บอกว่าพระยาพิเภกนี่ก็เป็นเป็นน้องของทศกัณฐ์นะครับ แต่น้องที่มีความเป็นธรรมที่มีความยุติธรรมครับเป็นยักษ์นะแต่ว่ายักษ์ใจดีไง นะกุมภกันนี่เหมือนกัน กุมภกันนี่ก็เป็น ก็เป็นน้องของทศกัณฐ์ครับ นะเป็นยักษ์ที่มีคุณธรรมนะ รู้เลยว่า สงครามระหว่างมนุษย์กับยักษ์เนี่ยระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามพระลักษณ์เนี่ยไม่มีทางที่จะสู้กับพระรามได้ เพราะว่าพระรามมันไม่ใช่คนธรรมดา อากุมภกันรู้นะ ไม่ใช่คนธรรมดาเพราะว่าเป็นร่างอวตารมาจากพระนารายณ์ครับ พระนารายณ์นี่อวตารคำว่าอวตารหมายถึงว่าคือลงมาเกิดอะลงมาเกิดในโลกมนุษย์เรานะคำว่าอวะหมายถึงลงนะฮะ คือแบ่งภาค อวตารแบ่งภาคจากพระนารายณ์นั้นลงมาเกิดในโลกมนุษย์เป็นพระรามครับเพื่อที่จะมาปราบ อธรรม อธรรมก็หมายถึงทศกัณฐ์ นะฮะ กุมภกรรณเนี่ยเขาจะมีโอ้มีฤทธิ์มีฤทธิ์เดชมากครับ ที่ไปช่วยทศกัณฐ์ก็เนื่องจากว่ามัน ขัดไม่ได้ มันเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ นะเห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องนะกับทศกัณฐ์ครับจำเป็นจำใจก็ต้องช่วยพี่ครับ ไปรบนะสู้กับพระลักษณ์พระรามบอกทั้งๆที่รู้ว่าโอ้สู้ไม่ได้ ยังไงก็สู้พระรามไม่ได้พระลักษณ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นร่างอวตารของพระนารายณ์ที่ลงมาเกิดเพื่อที่จะมาปราบกับพวกเรากับยักษ์กับมารกับอธรรมเนี่ยนะครับ ในสมรภูมิรบเนี่ยครับ ที่รบกับ พระรามเนี่ยกองทัพพระรามนะครับ รบหลายครั้งนะ โมกอาเอเอกุมภกันเนี่ยครับนะ คือครั้งที่หนึ่งนะครับวางอุบายลวงสุครีบให้ถอนต้นลัง นะครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สองนี่ก็ทำพิธีรับหอกโมกขศักดิ์ ที่เป็นอาวุธประจำกายนี่นะครับต้องคอยรับอยู่ตลอดนะครับ ขัดบ่รับบ่ได้มันทู่ไหมครับ <laughs> มันบอลแหลมมันบอคม จะต้องถ้าทำพิธีจะจะรับแบบธรรมดาเนี่ยเหมือนมีดธรรมดาไม่ได้จะต้องทำพิธีเลยนะ ทำพิธีโอ้ใหญ่โตครับรับหอกโมกขศักดิ์เพื่อให้เกิดอานุภาพนะ นะครับเพื่อที่จะเกิดอานุภาพในการทำลายล้างศัตรูนะครับแต่ก็ถูกหนุมานแล้วก็องคตเนี่ย นะฮะที่เป็นทหารเอกของพระรามนะครับทำลายพิธีครับ พอครั้งที่สาม ครั้งที่สามแล้วก็ทำพิธีทดน้ำนะอ่าเนี่ยเห็นไหมอ่ากุมภกรรณทดน้ำที่พระบาทน้ำไหลน้ำใสไหลสะอาดใช่ไหมฮะ ครั้งที่สามเนี่ยกุมภกรรณทำพิธีทดน้ำครับนะ <laughs> ในเรื่องรามเกียรติ์นะแต่คงไม่ใช่อ่าพระพุทธบาทสระบุรีมั้งเนาะ <laughs> นะฮะ ทำพิธีทดน้ำครับแต่ว่าไม่สำเร็จครับ เพราะว่าถูกขัดขวางจากหนุมานนะครับ และก็กุมภกรรณนี่ก็แทงหอก ทิ่มทิ้งหอกไป ทิ่มหอกไปนะก็ถูกอกของ ของพระลักษณ์ครับ จนเกือบจะสิ้นชีวิตนะ แต่ก็พระยาพิเภกบอกว่าโอ้มันมียา ที่เขาสัพพยาบรรพตนะโน่นอยู่ที่เขาบรรพตโน่น ก็ให้ไปเอายามานะให้เอายามา เอามาทานะทาตรงแผลที่หอกโมกขศักดิ์มันปักอกของพระลักษณ์ของพระลักษณ์อยู่ครับนะแล้วหอกนั้นมันก็ถึงจะหลุดขึ้นมานะถ้าว่าไม่ได้ไม่ได้ยา ยาเนี่ยฮะ ที่ ภูเขาบรรพตเนี่ยนะ หอกมันก็ มันก็ไม่หลุดครับ พระลักษณ์ก็คงจะสิ้นชีวิตนะนะครับ ฉะนั้นหนุมานก็ต้องไปครับแต่ว่ามันจะให้ไปห้ามพระอาทิตย์ไว้นะครับ หนุมานเนี่ยเขาดวงอาทิตย์นี่ไม่สามารถที่จะทำลายเขาได้ครับเขา เหาะขึ้นไป <laughs> ขึ้นไปห้ามพระอาทิตย์เลยนะนะครับนั่นฤทธิ์เดชของของหนุมานนะที่เป็น เอ่อเป็นทหารเอกของของพระพระลักษณ์แล้วก็พระพระรามพระรามพระลักษณ์นะครับนะฮะ นี่คือเรื่องราวของเอ่อทศกัณฐ์ของกุมภกรรณนะซึ่งเป็นน้องชายของทศกัณฐ์คำว่าทศกัณฐ์นั้นหมายถึงว่าผู้มีสิบหน้า นะฮะทัศสิบนะกันตะก็หมายถึงหน้าสิบหน้าครับสิบหน้า ทศกัณฐ์ นะ นี่เรื่องราวของกุมภกรรณใน เรื่องรามเกียรติ์ครับนะ ที่เราเคยท่องบทอาขยานกันนั่นแหละครับนะ จากรายการย้อนยุคเพลงดังฟังเพลงเก่านะครับในช่วงนี้กับผมวรเวชเสริฐศรีคนดีของพี่น้องทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับนะเราฟังไปเรื่อยๆนะครับ